สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านสวนสุวิมลนะคะ วันนี้บ้านสวนสุวิมลพาเพื่อนๆมาชมความงามนะคะ ของบอนสี วันนี้เราจะแบ่งบอนสีสายพันธุ์เหล่านี้ให้แก่เพื่อนๆนะคะ ในราคาเพียงต้นละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ทุกต้นเนี่ยใหญ่โตมากนะคะ เป็นบอนสายพันธุ์โบราณนะคะ ตู้นี้เป็นบอนสายพันธุ์โบราณแล้วก็เป็นบอนที่หลายๆท่านเนี่ยถามถึงกันมาตลอดเลยนะคะ นี่ อันนี้คือรูปภาพโดยรวมก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำทีละต้นสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะคะ สั่งซื้อบอนสีของเรานะคะ เราสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หก นะคะ โดยเบอร์โทรศัพท์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้อัตโนมัติเลยทีเดียว แล้วก็เรามีบริการจัดเก็บปลายทางให้สำหรับท่านที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แล้วก็เรายังมีค่าจัดส่งที่ถูกมากนะคะ ค่าจัดส่งของเราเหมาเก็บแค่ ห้าสิบ บาทเองนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะสั่งเข้ามากี่ต้น ค่าจัดส่งของเราก็ยังคงเป็นค่าจัดส่งราคาเดียวค่ะ เหมาส่ง ห้าสิบ บาทนะ สวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร สำหรับท่านใดที่สนใจจะรับบอนสีเหล่านี้ไปขายนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย เรายินดีและมีราคาส่งให้ด้วยนะคะ วันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเรามีบอนสีอะไรบ้าง ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ราคา สี่สิบเก้า เท่านั้นเองนะคะ เรามาดูสายพันธุ์ตู้แรกกันก่อน ตู้นี้นะ จะเป็นบอนโบราณทั้งตู้เลยนะคะ โหเพื่อนๆต้นใหญ่จริงๆ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะค่อยๆหยิบมาแนะนำเพื่อนๆทีละหนึ่งกระถางไปเลยนะคะ เริ่มต้นที่ตัวนี้ก่อนเลยดีกว่านะคะ ต้นนี้สวยๆเพื่อนๆ เป็นบอนกัดสีนะคะ เป็นบอนกัดสีสวยมากนะคะ นี่ มีชื่อว่าเพชรพญาเสือค่ะเพื่อนๆ มีจำนวนอยู่ประมาณสักห้ากระถางนะคะ เพชรพญาเสือ เป็นบอนใบไทยนะคะ กัดสีแดงสด แล้วเวลาเขากัดสีเขาจะสวยมากเลยนะคะ ต้นถัดมา เพื่อนๆเห็นต้นนี้ไหมคะ เนี่ย ที่แบบมีเยอะๆ มีจำนวนเยอะๆเนี่ย ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าฤาษีโคบุตรเพื่อนๆ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่สำหรับคนที่นิยมบอนสีต้นใหญ่ๆนะคะ บอนสีต้นใหญ่ๆ บอนสีใบใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ตัวนี้ไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาดเลยนะคะ ชื่อว่าฤาษีโคบุตรนะคะ นี่เป็นบอนที่เวลาโตขึ้นจะกัดสีชมพูสวยๆนะคะ ส่วนต้นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่หลายท่านเนี่ยชอบมาก ตัวนี้ชื่อว่าพิษณุโลก เป็นบอนใบยาวค่ะเพื่อนๆ เป็นบอนใบยาวที่เวลาโตขึ้นเนี่ยเขาจะกัดสีชมพูนะคะ ในรูปเนี่ยโอ้โหต้นใหญ่ยักษ์มหึมามากนะคะ ค่อยๆไล่กันไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเพื่อนๆมีชื่อว่าพญาครุฑเพื่อนๆพญาครุฑเนี่ยเป็นบอนใบใบยาวนะคะแล้วเวลาเขาโตขึ้นเขาจะกัดสีแดงอิฐนะคะเพื่อนๆกัดสีแดงอิฐสวยมากใบยาวแล้วก็ใบเขาจะบิดบิดปลายใบนิดนึงนะคะมีจำนวนอยู่นะรอบที่แล้วลูกค้าอยากได้แม่ค้าไม่มีขายวันนี้มีจำนวนด้วยนะคะสามารถเลือกได้เลยพญาครุฑ ต้นต่อมานะคะตัวนี้ชื่อว่าสุรเสนนะคะแล้วก็เป็นหน้าป้ายด้วยตัวนี้ก็เป็นใบยาวอีกแล้วเป็นแนวโบราณกันก่อนตู้นี้นะคะเป็นแนวโบราณกันก่อนแล้วเวลาโตขึ้นใบเขาจะยาวแล้วเขาจะมีป้ายนะคะด้านหนึ่งติดสีเขียวด้านหนึ่งติดสีชมพูแล้วก็มีเม็ดสวยเชียว ต้นต่อมานะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า หงฝรั่งนะคะเพื่อนๆมีชื่อว่าหงฝรั่งเขาจะมีลักษณะคล้ายกับหงสุวรรณแต่ใบจะใหญ่กว่าเม็ดแดงจัดกว่าก้านสีเขียวนะคะต้นนี้มีชื่อหงฝรั่งเนาะแล้วก็ถัดจากหงฝรั่งนะคะเรายังมีตัวนี้อีกนะคะเพื่อนๆหงฝรั่งนี่ไปทำกอได้เลยนะคะมีหลายต้น ต้นนี้นะคะชื่อว่าจบพระนครนะคะจบพระนครมีว่างหนึ่งกระถางเนาะ ถัดมามาถึงไม้กัดสีกันบ้างนะคะต้นนี้มีชื่อว่า สยามนนทเขตนะคะสยามนนทเขตโตขึ้นจะกัดแนวฮกหลงนะคะเพื่อนๆอันเนี้ยกำลังเริ่มกัดแต่ไม้กัดสีพวกนี้จะกัดช้านิดนึงนะคะแต่ว่าเวลากัดมาแล้วรับประกันความสวยเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะค่อยๆชี้ทีละต้นที่มันไม่ไม่ได้หยิบขึ้นมาให้ดูนะคะเพื่อนๆสีแดงตรงข้างหน้านี้นะคะเพื่อนๆตัวนี้คือเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนาะแล้วก็ที่มีเยอะๆเลยนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะชื่อว่านินอายาลาเป็นบอนใบยาวสีดำสวยๆนะคะมีนินอายาลาแล้วก็ตรงมุมตู้เนี้ยมันจะเป็นไก่มเหสวนค่ะแล้ววันนี้เรามีขุนศรีโคชคงด้วยเดี๋ยวแม่ค้าจะค่อยๆหมุนตู้ให้เพื่อนๆดูนะพอดีว่าโรงเรือนใหม่มันเสร็จแล้วแม่ค้าก็เลยอยากจะมาทำคลิปข้างหลังให้เพื่อนๆดูบ้างนะคะจะได้เห็นจะได้เห็นตู้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ อย่างต้นนี้นะคะเนี่ยค่ะต้นนี้ก็จะเป็นตัวทศกัณฐ์ก็คือแม่ค้าเลี้ยงจนเขากัดสีแบบนี้แหละแล้วทศกัณฐ์ชุดนี้มีจำนวนอยู่ค่ะมีจำนวนเยอะเลยแหละเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านนี้บ้างนะคะแม่ค้าก็จะแนะนำเป็นลายต้นไปนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจต้นไหนก็แคปรูปมาให้แม่ค้าถ่ายรูปเพิ่มเติมได้นะคะอย่างต้นข้างหน้านี้นะต้นนี้คืออีเหนาพบบุษบาเพื่อนๆจะลักษณะเหมือนอีเหนาแต่จะมีความชมพูเข้ามาด้วยเนาะส่วนต้นนี้นะคะที่เราเห็นเนี่ยมีป้ายแดงๆเนี่ยตัวนี้คือตัวท้าวหิรัญพนสูรค่ะซึ่งไม้ตัวนี้อาจจะยังแดงไม่เต็มที่เนาะเนื่องจากว่ายังเป็นไม้เด็กกระถางสี่นิ้วแต่โตขึ้นรับประกันความสวยงามเลยนะคะแล้วก็ ต้นนี้เป็นไม้หายากนะคะถ้าจำไม่ผิดเขาชื่อนับดาวตัวนี้เป็นไม้ใบยาวที่มีจุดแดงขนาดใหญ่เวลาที่เราปลูกเลี้ยงเข้าไปสักพักหนึ่งเนี่ยใบเขาจะมีจุดแดงเข้มขึ้นนะคะแล้วก็เรียงตัวอย่างเป็นระเบียบเลยตัวนี้นะคะชื่อนับดาวนะแล้วก็ต้นที่ดูใบเขียวๆนี่นะคะเวลาโตขึ้นเขาก็จะกัดสีนะต้นนี้ชื่อเล่าปี่เพื่อนๆซึ่งกระถางเขาใหญ่มากเลยค่ะ ไม้ชุดนี้เปลี่ยนใส่กระถางแปดนิ้วได้ทุกต้นเลยนะคะแล้วก็ ต้นตรงนี้นะคะชื่อว่า อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ค้านึกชื่อแป๊บหนึ่งเขาชื่อว่า พระยาไกรสอนศรีหราชนะคะต้นนี้เนาะพระยาไกรสอนศรีหราชแล้วก็ยังมีอีกหลายต้นเลยอย่างเช่นต้นนี้อยู่ในตลับอ่า บางระจันนะคะชื่อนายดอกรักนะคะตับวีรชนตับวีรชนชื่อนายดอกรักแล้วก็ต้นเนี่ยที่ที่เรียงเรียงกันอยู่ตรงนี้เป็นพุ่มๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหงฝรั่งนะคะมีหงฝรั่งแล้วก็ นี่ชุดนี้ก็จะเป็นพวกตัวทศกัณฐ์นะคะเป็นพวกทศกัณฐ์แล้วก็ ต้นสวยๆแบบนี้นะคะชื่อว่าพญาอนุชิตเนาะมีพญาอนุชิตมีตัว ยักษ์ปักหลั่นนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะมีวันศุกร์ด้วยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะกลุ่มที่เป็นพวกเพชรพญาเสือนะคะเผื่อท่านชอบเนาะมีไกลทองด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ กำลังกัดสีกันเลยทีเดียว ตู้นี้นะคะจะเป็นไม้เก่าทั้งตู้เลยค่ะเพื่อนๆท่านใดสนใจตัวไหนก็ทักมามุมตู้ขาวๆเนี่ยชื่อว่า อ่ามัจฉานุเนาะมัจฉานุนี่นะคะแม่ค้ารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะคะเป็นประมาณนี้เลย สำหรับตู้นี้นะ สวยๆฟูๆกระถางใหญ่ๆกันเลยนะคะส่วนตู้ข้างๆนะคะตู้นี้นะจะเป็นไม้ด่างค่ะเพื่อนๆจะเป็นไม้ด่างอันนี้ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตค่อยๆเคลื่อนไปนะคะ อย่างตัวนี้นะคะก็จะเป็นพวกโวคาโน่นะคะ มีโวคาโน่นะ มีตัว อันนี้เป็นเท้าทองอินนะคะ มีเท้าทองอิน ตัวนี้เป็นตัวเทพอักษรานะคะ สวยๆ มีกาบสวยๆแบบนี้นะคะ มีเทพอักษรานะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ ส่วนต้นด้านข้างนี้นะคะ ที่แม่ค้าชี้ให้ดูเนี่ย ตัวนี้เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ นี่ก็เป็นตัวพวกอ่าลูกไม้เหมือนกัน แล้วก็จะมีเพชรจอมทองนะคะ มีตัวกิตติมาศเจนจิลานะคะ ไก่นะคะ ตัวนี้เป็นไก่แก้วสวรรค์เนาะ มีเงินแสนนะคะ แล้วก็อ่าต้นนี้จะเป็นพรหมพิมานนะคะ พรหมพิมาน แล้วก็เจ้าปอแก้ว เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เจ้าปอแก้วเนาะ เศรษฐีมีเงินนะคะเศรษฐีเงินล้านนะคะ เศรษฐีเงินล้าน เดี๋ยวค่อยๆดูไปเนาะ อ่ะก็จะมีหลายตัวเลยนะคะ มีพวกตัวจังหวัดมุกดาหารนะคะ เหนือดวงนะคะนี่มีเหนือดวงด้วยนะคะ มีองค์หญิงทอฝัน แล้วก็จะเป็นพวกมณีนาราค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นพวกมณีนารานะคะ มณีนารา อันนี้ก็เป็นเท้าทองอินเนี่ยหน้าสวยๆแบบนี้ค่ะ มีเท้าทองอินนะ เป็นพวกนางรากสดนะคะ เนี่ย แล้วก็มีไม้เหลือง ไม้เหลืองของเราก็จะมีหลายสายพันธุ์เลยนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ เงินทองนาคนะคะ มีเงินทองนาค แล้วก็เหลืองวันชนะ เหลืองชาวลิตนะคะ มีให้เพื่อนๆได้เลือกกันเลยนะคะสำหรับตู้นี้ก็จะเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆสนใจต้นไหนก็ทักมา แล้วก็จะมีพวกไม้ใบยาว คือพรพุทธชินราชด้วยนะคะ ในตู้นี้เนาะ นกวายุพักษ์ศรีมหาโพธิ์นะคะ จตุรเทพ อันนี้นะคะ เอ้ย เทพสถิตค่ะ ตัวนี้เทพสถิต ไม้สวยๆอย่างนี้เนาะ ศรีมหาโพธิ์นะคะ แล้วก็อสงไขยนะคะ มีอสงไขยด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับตู้นี้นะคะ เป็นตู้ราคา สี่สิบเก้า อีกเหมือนกัน นี่นะคะเพื่อนๆ ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้เรามีมาให้เพื่อนๆได้ ได้เลือกได้ชมได้ดูสายพันธุ์ในตู้กันก่อนเนาะ คือบางทีแม่ค้าทำคลิปแบบละเอียดไม่ค่อยทัน เพราะว่าช่วงเนี้ยฝนมันตกตกหยุดหยุดค่ะ แม่ค้าเก็บไม้เข้าเก็บไม้ออกบางทีไม้มันโดนฝนแล้วมันเป็นน้ำค้าง เอ่ยเป็นเชื้อรา ก็เลยต้องขออนุญาตทำคลิปรวมๆแบบนี้ก่อนนะคะ ท่านใดสนใจตัวไหนก็แคปรูปหน้าจอแล้วก็วงมาให้แม่ค้าได้เลยนะ ทั้งคลิปราคา สี่สิบเก้า บาทราคาเดียวเลย สนใจต้นไหนก็เลือกกันเข้ามานะคะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็ต้องจบคลิปเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะมารีวิวอีกหลายตู้เลยค่ะ มีรอให้เพื่อนๆได้เลือกได้ชมกันอีกหลายตู้เลยค่ะ วันนี้นะคะก็มีทั้งบอนด่าง มีทั้งบอนเก่า ท่านใดสนใจตัวไหนก็เลือกเข้ามา ส่วนท่านใดที่อยากจะได้อ่า ฮอร์โมนมาตินี่ก็ยังสั่งกันเข้ามาได้นะคะ มาตินี่มีสรรพคุณยังไง มาตินี่เนี่ยจะช่วยเรื่องการเจริญเติบโตของบอนสีนะคะ ช่วยให้แตกกอดี แล้วก็ช่วยให้สีสวยสีเข้มนะคะ ราคาเพียงขวดละหนึ่งร้อยบาท หนึ่งขวดผสมน้ำรดได้หนึ่งร้อยลิตรกันเลยทีเดียวเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พาชมบอนสวยๆกันเสร็จแล้วก็ต้องขออนุญาตจบคลิปเท่านี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาอุดหนุนบอนสีของสวนเราในวันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณจริงๆค่ะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ